พอเอ้ยอาทินาลูกสิไปเสียงมอซอนได้พออยากให้ลูกเสียงสายได้ละจิตใจของลูกมกักสายเศรษฐศาสตร์แล้วยวพอดียมักคือลูกอยู่บ่อโอ้แล้วแต่ลูกโลดลูกมักเฮียนสายใดก็เลือกโาโลดเรื่องคัททอกัเทมพอสิจัดการให้ ต้องเป็นห่วงดอกเงินสำนันพอมีอยู่เงินสำนันบ่ยากดอกโอ้คันซันลูกสิไปสายเศรษฐศาสตร์แล้วแล้วแม่สิแฮนดี้นำลูกอยู่พอมื่อนี้แม่ก็ไปเวียกแล้วบริธามทํามือแรงลูกสิถามแม่บงางถ้าแม่แฮนดี้ลูกก็จะเปลี่ยนไปสายใหม่และ ให้พ่อแม่ดีใจ